XRP เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงพุ่งแรงแซงตลาดได้ขนาดนี้ วันนี้พามาดู ห้า altcoin ที่น่าสนใจกันครับ XRP FTM Aave TRX สุดท้ายเป็น VeChain ครับผม สวัสดีครับยู immortrade นะครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนที่จะดูวิดีโอนี้นะครับรบกวนเพื่อนๆ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาอัปเดตข่าวสารก่อนที่จะไปดูกราฟสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับข่าวสารแรกวันนี้นะครับไม่พูดก็คงเป็นไปไม่ได้นะสำหรับเงินบาทที่อ่อนค่าลงเป็นอย่างมากณขณะนี้ตอนนี้นะครับเงินบาทเนี่ยพุ่งขึ้นไปแตะ สามสิบเจ็ดจุดสามห้า บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือเป็นการเอ่อพุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ สิบหก ปีเลยก็ว่าได้นะเรียกได้ว่าคนที่ถือ stable coin มาตั้งแต่ สามสิบ บาท สามสิบเอ็ด บาทในช่วงนั้นเองนะครับก็ไม่ต้องเทรดยังไงก็ได้กำไรนะครับได้ผลตอบแทนดีกว่าเอาไปฝากธนาคารซะด้วยซ้ำนะตอนนี้ก็ยินดีด้วยแต่นะครับมันอาจจะเป็นเรื่องเลวร้ายมากสำหรับคนที่กำลังจะฝากเงินเข้าไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเอาจากเงินบาทแลกเป็น ยู เอส ดี ที เนี่ยหรือแลกเป็น stable coin เนี่ยค่อนข้างที่จะแพงมากเลยทีเดียวนะครับนะโอเคเรามาอัปเดตข่าวสารต่อไปกันบ้างนะครับเรื่องของ XRP นะครับเรื่องของ XRP ตอนนี้เนี่ยมันใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดลงแล้วหลังจากที่มีคดีความหลังจากที่มีนั่นนี่มานานพอสมควรนะครับทาง Ripple ตอนนี้ก็ได้มาเอ่อออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าตอนนี้มันใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดของคดีความนี้แล้วนะครับคำกล่าวอ้างต่างๆนะครับที่เคยถูกกล่าวอ้างเรื่องคดีเอ่อฉ้อโกงเองยักยอกทรัพย์นั่นนี่เองนะครับมันไม่เป็นความจริงนะครับแล้วตอนนี้เหมือน Ripple กำลังจะชนะคดีนะครับก็ไม่แน่อยู่ว่าเร็วๆนี้นะครับเราอาจจะได้เห็นเหรียญ XRP เนี่ยวิ่งโลดแล่นอยู่ในตลาดแล้วมีโอกาสที่จะกลับไปถึง all time high เดิมของมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้หลังจากที่ซบเซากันอย่างมามาอย่างยาวนานนะครับแล้วมาอัปเดตข่าวต่อไปกันบ้างนะครับดูคอนตอนนี้เป็นยังไงครับนะครับดูคอนเนี่ยก่อนหน้านี้รัฐบาลเกาหลีได้มีการออกประกาศหมายจับนะครับแล้วก็ได้ระงับพาสปอร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ล่าสุดครับนะฮะล่าสุดนักข่าวเองก็ได้มีการเอ่อไปยังที่อยู่ของดูคอนในสิงคโปร์ที่เอ่อดูคอนได้มีการแจ้งไว้นะครับแต่ก็ไม่ได้มีการพบตัวแต่อย่างใดนะครับและข่าวเองตอนนี้ก็มีการออกนะครับออกข่าวอย่างมากมายว่าดูคอนได้หนีไปแล้วนั่นนี่นะครับแต่ดูคอนก็ได้มีการออกมาโพสต์ผ่านเอ่อได้มีการออกมาทวิตนะครับได้มีการออกมาทวิตว่าเอ้ยจริงๆแล้วเราไม่ได้หนีนะเราแค่ออกมาตั้งหลักเฉยๆ <laughs> นะครับก็ไม่รู้ว่าว่ายังไงนะครับแต่ที่แน่ๆครับดูคอนเนี่ยนะครับได้มีรายงานว่าดูคอนได้โอนนะครับ ยู เอส ดี ซี นะครับจำนวน สองแสนห้าหมื่น เหรียญหรือตีเป็นเงินไทยโดยประมาณสักเอ่อเก้าล้านบาทโดยประมาณนะนะครับออกจากกระเป๋าหลังมีหมายจับนะครับก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังไงบ้างนะสำหรับดูคอนก็เราไม่ได้หนีนะเราแค่เอ่อหนีมาตั้งหลักเราแค่ออกมาตั้งหลักเฉยๆนะครับนะโอเคเรามาดูเอ่อต่อไปกันบ้างนะครับข่าวสารต่อไปกันบ้างนะครับ สิ้นสุดการรอคอยนะครับสิ้นสุดการรอคอยสำหรับเหรียญป๊อปคอยที่เราเคยได้ยินกันอย่างมาเนิ่นนานตั้งแต่ปีที่แล้วนะตั้งที่ไม่ที่มีการเปิดตัวนะครับก็ดีเดย์วันที่ยี่สิบสามนี้นะกำลังจะถูก list ขึ้นกระดานต่างประเทศนั่นก็คือกระดานอะไรเอ่ย เอ็กซ์ ที ดอท คอม นั่นเองนะครับก็ตอนนี้เห็นเพื่อนๆในคอมมูก็เอ่อสะสมเหรียญเอ่อสะสมเหรียญป๊อปคอยกันใหญ่นะครับสะสมเหรียญป๊อปคอยกันใหญ่ก็ไม่รู้ว่านะครับเปิดนะครับ list ในกระดานมาเนี่ยราคาจะเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้เหรียญป๊อปคอยมัน ก็ได้มาฟรีครับนะเหรียญมันได้มาฟรีก็เปิดตลาดมานะครับ list บนกระดานมาก็ไม่รู้ว่าจะถูกเทขาย ยังไงกันบ้างนะครับก็ต้องคงต้องรอติดตาม ดีเดย์ วันที่ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับโอเคในส่วนต่อไปเรามาดูในส่วนของกราฟกันบ้างนะครับห้าตัวที่ผมจะพูดถึงในวันนี้เนาะก็มี XRP นะครับ F เอ่อ FTM TRX สุดท้ายจะเป็น VeChain นะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันครับ ในเหรียญแรกที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือ XRP นั่นเองนะครับ XRP นะครับก่อนหน้านี้นะก็เออผมได้ให้แนวรับไว้ ศูนย์จุดสามสอง ดอลลาร์นั้นในในในขณะเดียวกันที่ผมให้แนวรับตรงนี้ไว้เนี่ยราคามันเด้งขึ้นไปแล้วนะครับราคามันเด้งขึ้นขึ้นไปแล้วนะแต่ก็ไม่ได้ม้วนตัวกลับมาแต่อย่างใดนะสำหรับใครที่เอ่อดูคลิปวิดีโอผมนะครับตอนที่ผมให้ราคาเหรียญ XRP ไปเนี่ยตอนนี้ก็อาจจะตกรถหรือเปล่าถ้ามารอตรงนี้นะครับแต่ถามว่าตรงไหนที่มันยังเล่นได้อีกบ้างนะสำหรับ XRP นะครับก็ตรงนี้ครับมันจะมีจุดหนึ่งที่ XRP เนี่ยรอการเบรกอยู่นี่ก็คือจุดบริเวณแถวๆนี้นะครับจุดบริเวณราคาแถวๆ สาม ศูนย์จุดสามหก ดอลลาร์นะตรงนี้เนี่ยราคาเบรกไปพร้อมกับ volume ด้วยนะนะเบรกไปพร้อมกับ volume แล้วก็ขึ้นไปชนแนวต้านตรงนี้ย่อลงมานะครับย่อลงมาไม่หลุดนะครับย่อลงมาไม่ลึกนะครับแล้วก็มีแท่งเขียวสวนขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปยาวๆรอบที่สองครับที่ XRP มีการเบรกก็คือตรงนี้ครับ นี่แท่งตรงนี้แท่งเขียวตรงนี้เพื่อนๆเห็นปะนะครับแท่งเขียวตรงนี้นะที่มีการเอ่อ breakout ขึ้นไปพร้อมกับ volume เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ถ้าใครพิจารณาที่จะหาจุดเข้าเนี่ยมันก็จะมีแนวรับตรงนี้ที่ไม่ควรที่จะปิดลงมานะก็คือเส้นสีขาวที่เป็นแนวรับแนวต้านเดิมนั่นแหละนะครับที่ไม่ควรที่จะปิดลงมาแล้วก็กราฟมันก็มีการทิ้งไส้ลงมานะครับแล้วก็ตอนนี้มันก็เด้งขึ้นไปแล้วนะครับถามว่าตอนนี้เนี่ย XRP มีโอกาสที่จะไปถึงตรงไหนครับเราลองมาดูนะครับแนวต้านแรกนะครับแนวต้านแรกนะครับหลังจากที่มันเอ่อทะลุตรงนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมีโซนบริเวณแถวๆนี้ครับที่เคยเป็นแนวรับแนวต้านในอดีตเนี่ยโซนบริเวณแถวๆนี้เนาะที่ราคา ศูนย์จุดสี่สี่ ดอลลาร์ นะครับที่ราคา ศูนย์จุดสี่สี่ ดอลลาร์ตรงนี้นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นมาชนตรงนี้แล้วย่อลงมาก่อนแล้วถ้าสมมุติว่าราคาเนี่ยนะครับแรงซื้อยังคงเยอะอยู่แรงซื้อยังคงมากอยู่ราคามีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปถึงเอ่อหนึ่งจุดเดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยอ๋อไม่ถึงนะ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์นะครับใน Fibo ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับใน Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเนี่ยราคามีโอกาสที่จะพุ่งไปถึงเอ่อ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ไม่มีของก็ อาจจะรอย่อแถวๆไหนอ่ะอาจจะรอย่อแถวๆนี้หรือเปล่าหรือถ้าซื้อตรงนี้ถ้าซื้อราคาตอนนี้อาจจะต้องวาง stop loss ตรงนี้นะครับ อาจจะต้องวาง stop loss ในเอ่อ โซนแท่งสีขาวเอ้ยขอไปโซนเส้นสีขาวตรงนี้นะครับนะแต่ก็ไม่ค่อยที่จะคุ้มเสี่ยงนะผมมองว่าถ้าสมมติว่าซื้อตอนนี้เนี่ยนะครับแล้ววาง stop loss ตรงนี้ไม่ค่อยที่จะคุ้มเสี่ยงเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแนวต้านอยู่แล้วนะครับนะโซนแถวนี้มันเป็นแนวต้านแล้วใกล้ที่จะถึงแนวต้านแล้วมีโอกาสที่มันจะขึ้นไปชนตรงนี้แล้วย่อแล้วเราค่อยมาหาจังหวะซื้อในตอนนั้นน่าจะได้เปรียบกว่านะครับน่าจะได้เปรียบกว่าเนาะนะครับเรามาดูในภาพย่อยนะครับเรามาดูในภาพย่อยใน time frame หนึ่งชั่วโมงกันบ้างครับ ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวผมขอลบอันนี้ออกไปก่อนนะครับในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยตอนนี้กราฟมันเป็นยังไงครับกราฟมันก็เออเรลลี่ขึ้นไปเนาะนะครับกราฟก็ขึ้นมาสวยมากนะครับขึ้นมาสวยมากนะขึ้นแล้วย่อเนี่ยขึ้นแล้วย่อไม่หลุดเนี่ยย่อไม่หลุดแล้วก็เด้งขึ้นไปอีกแล้วนะครับแต่ถ้าเรามันถ้าเรามาดูนะเราลากมาตั้งแต่ตรงนี้เราจะเห็นว่า XRP ตอนนี้ เหมือนเกิด bearish divergence ใน time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ นะ เหมือนเกิด bearish divergence ใน time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เออโซนบริเวณแถวๆนี้เหมือนที่ผมบอกว่าถ้าจะซื้อตรงนี้เนี่ย มันไม่ค่อยที่จะคุ้มเสี่ยงเท่าไหร่นะครับมันไม่ค่อยที่จะคุ้มเสี่ยงเท่าไหร่รอให้มันย่อน่าจะได้เปรียบมากกว่านะครับรอให้มันย่อนะน่าจะได้เปรียบตรงนี้มากกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้มีโอกาสขึ้นไปชนเส้นสีขาวตรงนี้เลยนะครับก็ถ้าเราดูอย่าง Sto ตอนนี้ก็ขึ้นไปอยู่ในโซน overbought แล้วนะครับแล้วก็กำลังจะ cross ลงมานะครับกำลังจะ cross ลงมาเพราะฉะนั้นตอนนี้ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเกิด bullish divergence มา สองก้อนแล้วนะตอนนี้นะครับสองก้อนแล้วนะครับนะก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะไปไล่ราคา XRP นะครับส่วนคนที่มีของอยู่แล้วส่วนคนที่ถืออยู่แล้วนะครับก็สามารถเอ่อพิจารณา take profit ในโซนบริเวณแถวๆนี้ได้นะครับถ้ากราฟมันเด้งขึ้นไปอีกก็มีโซนแถวแถวราคา ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์เหมือนที่ผมได้ทำเอาไว้เมื่อกี้นะตรงไหนละ จึ๊บจึ๊บอ่ะราคาแถวแถวนี้นะครับราคาแถวแถวนี้นะสำหรับ XRP นะครับตรงนี้โซนแนวรับตรงนี้ลงมาไม่ถึงแล้วนะครับเพราะนั้นขออนุญาตลบออกไปเลยแล้วกันนะครับลบออกไปเลยแล้วกันนะครับนะตอนนี้เรามาดูแค่ส่วนข้างบนนะครับว่าตอนนี้กราฟมันก็ผ่านขึ้นไปแล้วนะแต่ถ้าเราสมมุติเราตีเออ เราตีเส้น trend line เนี่ยก็จะมีเส้น trend line ตรงนี้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่มันจะลงมา test เส้น trend line นะครับอาจจะต้องมีการทุบลงมาแรงๆก่อนอีกสักหนึ่งทีนะครับนะโอเคนะครับสำหรับเอ่อ XRP นะครับ เหรียญต่อไปที่จะพูดถึงก็คือ FTM นะครับ FTM ตอนนี้ถ้าดูจากหน้ากราฟนะครับถ้าดูจากหน้ากราฟเปล่าๆเนี่ยสวยมากเลยนะครับยังไม่ได้ดู indicator อะไรนะนะครับยังไม่ได้ดู indicator อะไรเลยนะครับดูจากหน้ากราฟเปล่าๆตอนนี้ กราฟสวยมากนะครับกราฟสวยมากนะครับแต่ในความสวยตรงนั้นมันก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับในความสวยก็ต้องแลกขึ้นมาด้วยความเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าถ้าสมมุติว่านะครับกราฟอ่ะเรามาดูในส่วนของสวยก่อนนะครับมาดูในส่วนของ part ที่มันสวยก่อนสวยคืออะไรครับสวยก็คือตอนนี้กราฟลงมานะครับกราฟลงมาอยู่ในโซนแนวรับเป็นที่เรียบร้อย นะครับกราฟลงมาอยู่ในโซนแนวรับเป็นที่เรียบร้อยเมื่อคืนเองที่มีการทุบลงมาเนี่ยนะครับที่บิตคอยน์ทุบลงมานะครับกราฟไม่หลุดตรงนี้ด้วยนะครับอยู่โซนที่เดิมเลยนะครับไม่หลุดตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นโซนแนวรับตรงนี้แข็งแกร่งมาก นะครับแนวรับตรงนี้แข็งแกร่งมากเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าแล้วถ้าเราซื้อตรงนี้เนี่ย stop loss เราจะต่ำมากผมเอาราคาปัจจุบันเลยนะเนี่ยราคาปัจจุบันเลยนะเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นภาพกันตอนที่ผมอัดคลิปตัวนี้ตอนนี้นะครับถ้าเราราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับมันจะ stop loss ถ้าเอาปลายไส้ตรงนี้มันจะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันหลุดโลนะครับถ้ามันหลุดโลมาตรงนี้นะครับแล้วเอ่อเป็นแท่งเทียนนะครับปิดแท่งแล้วหลุดโลมาตรงนี้เราสามารถพิจารณาคัดออกมาได้เลยมันอาจจะเหลืออยู่ประมาณสักไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็แล้วแต่ว่าใครรับความเสี่ยงได้มากน้อยขนาดไหนแต่ถ้าเอาราคาปัจจุบันที่ผมบอกเพื่อนๆอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ ตอนนี้ราคามันขึ้นไปแตะเอ่อ ศูนย์จุดสองสาม ดอลลาร์แล้วนะครับตอนนี้ถ้าวาง stop loss ไว้ปลายไส้ตรงนี้นะปลายไส้เอ่อไส้เทียนของเดิมตรงนี้มันก็จะประมาณ สิบห้า ดอลลาร์นะนะครับลงทุน หนึ่งพัน บาทนะครับจะขาดทุนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทในกรณีที่มันผิดทางแต่ในกรณีที่มันถูกทางล่ะมีโอกาสที่มันจะไปไหนนะครับแนวต้านแรกเลยครับมีโอกาสที่ไปถึงโซนบริเวณแต่ตอนนี้เอาไม่ต้องถึงเส้นเหลืองข้างบนก็ได้เนี่ยเอาตรงนี้ก็พอ นะครับประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสที่มันจะไปถึงตรงนี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปถึง เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโอกาสที่มันจะไปถึงตรงไหนก่อนเนี่ยโซนบริเวณแถวๆนี้เนี่ย โซนแนวต้านเล็กๆตรงเนี้ยนี่แนวต้านเล็กๆตรงเนี้ยก็ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปก็ประมาณเออ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ยาวจนไปถึงตรงนี้นะครับเจ็ดสิบเจ็ดถ้าเส้นเหลืองเลยก็ประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมไม่ได้มาแนะนำให้เพื่อนๆซื้อขายตามผมแต่อย่างใดนะครับตรงนี้เป็นแผนการเทรดที่เอามาแบ่งปันเพื่อที่จะให้เพื่อนๆสามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับนะไม่ได้มาแนะนำให้ซื้อขายตามแต่อย่างใดก็ถ้าใครที่อยากจะเล่นจริงๆก็อย่าลืมวาง stop loss ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับวาง stop loss ไว้ด้วยแต่ตอนนี้ TRX เป็นไงเอ้ยขอไป FTM เป็นไงลงมาตาม แนวรับนะครับลงมาตามแนวรับตรงนี้นะครับนะสำหรับ FTM เราย่อยไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงกันบ้างนะครับย่อยไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงกันบ้าง ใน time frame หนึ่งชั่วโมงตอนนี้นะครับกราฟเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ แน่นอนครับว่าถ้าเปิด อาร์ เอส ไอ มาดูผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็น bullish divergence แน่ๆนะครับลองเปิดมาดูซิอ่ะชัดเจน นะครับเปิดมาดูเป็น bullish divergence แน่ๆถามว่าผมรู้ได้ไงยังไม่ได้เปิด อาร์ เอส ไอ มาดูเลยนะครับผมดูจาก volume ครับนี่ผมดูจาก volume ตรงนี้เนาะนะผมก็เลยรู้นะครับนี่ถ้าเราเอ่อลากไปเนาะนะครับจะเห็นว่าในโซนบริเวณแถวแถวแนวรับเนี่ยเกิด bullish divergence ใน time frame หนึ่งชั่วโมงด้วยนะครับไม่แน่ใจว่า time frame day เมื่อกี้ผมลืมเปิดให้ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยย่อยไปดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยพาไปดูนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมี bullish divergence ด้วยหรือเปล่าแต่ time time frame เล็กตอนนี้เราเห็น bullish divergence อย่างชัดเจนมากๆแล้วก็ตอนนี้กราฟมันวิ่งแรงมากเลยอะ เนี่ยเอาจากราคาสีเอาเส้นสีเหลืองตรงเนี้ย ขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับราคาขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนะตอนนี้ก็เหมือนจะมีโซนแนวต้านบริเวณแถวๆนี้นะครับ นี่ใน time frame เล็กนะมีแนวต้านโซนบริเวณเอ่อ ศูนย์จุดสองสามแปด ดอลลาร์ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองสามแปด ดอลลาร์ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแนวต้านใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนาะมีโอกาสที่กราฟจะขึ้นไปชนแล้วย่อได้นี่นะครับมีโอกาสที่กราฟจะขึ้นไปชนแล้วย่อได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเล่นใครที่อยากจะซื้อนะครับก็ วางแผนการเทรดกันให้ดีกันแล้วกันนะครับ <coughs> นะขออภัยนะครับ เออเรามาดูในส่วนของ time frame day เมื่อกี้เมื่อกี้ผมลืมให้ดูนะครับก็ถามว่ามี bullish divergence ไหมถ้าเราลากมาตั้งแต่ตรงนี้นะเนี่ยตั้งแต่จุดนี้มาจุดนี้เนี่ยนะครับมี bullish divergence เช่นเดียวกันนะครับอยู่ในส่วนของ exaggerate divergence อีกแล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะได้ยินคำที่ผมพูดบ่อยมากนะครับ exaggerate divergence exaggerate divergence นะมันเป็นหมวดหมู่นะครับหมวดหมู่ของ divergence นั่นเองนะครับตรงนี้เนาะก็มี bullish divergence เช่นเดียวกันนะครับก็ ถ้ามีโอกาสที่เอ่อ FTM วิ่งขึ้นไปเนี่ยก็โซนแถวๆนี้แหละครับเป้าใหญ่ๆนะเป้าใหญ่ๆเพราะว่าตอนนี้ FTM มันก็ เอ่อ sideway อยู่ในกรอบใหญ่ๆตรงนี้เลยเนี่ย sideway อยู่ในกรอบตรงนี้เลยนะครับไม่รู้ว่าจะเบรกกรอบนี้ได้เมื่อไหร่นะครับแต่เป็นกรอบที่ใหญ่มากประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่จะไปดูเหรียญถัดไปนะนะครับฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเหรียญต่อไปที่ผมจะพูดถึงนั้นก็คือเหรียญ VeChain นั่นเองนะครับ VeChain ตอนนี้เช่นเดียวกันกับ เอฟ ที เอ็กซ์ เอ้ยขออภัย VeChain ตอนนี้เช่นเดียวกันกับเอ่อ FTM นะครับผมจะไปพูดเอ่อ F เอฟ ที เอ็กซ์ ตลอดเลยนะครับ FTM นะครับเหมือนกันเลยนะครับกราฟลงมาตามแนวรับ นะครับกราฟลงมาตามแนวรับอีกแล้วนะครับอีกแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าเราวาง stop loss นะครับมีโอกาสที่จะเอาราคาปัจจุบันเหมือนเดิมเลยนะครับแล้ววาง stop loss ไว้ปลายไส้ตรงนี้นะครับประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่นะครับโอกาสที่ VeChain จะวิ่งขึ้นไปหรือเอ่อ VET เนี่ยนะครับจะวิ่งขึ้นไปนะครับ ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับโซนแนวต้านมัน นะครับ stop loss นะครับเอาเป้าใกล้ๆเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเอาไส้เทียนตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเราตีตรงไส้เทียนเลยนะครับก็จะประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เหมือนเดิมว่าถ้าสมมุติว่าเรารอให้มันปิดแท่งหลุดนะครับปิดแท่งหลุดตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยค่อยคัดออกผมคิดว่าน่าจะต่ำกว่านี้นะน่าจะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าจะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะอยู่ประมาณโซนเอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับแต่ถ้าสมมุติว่านะครับถ้าสมมุติว่ากราฟมันวิ่งขึ้นไปนะครับ ถ้ากราฟมันวิ่งขึ้นไปจริงๆเนี่ยนะครับมีโอกาสที่มันจะวิ่งไปไหนนี่ก็เป้าแรกนะครับระยะใกล้ๆก็อยู่โซนบริเวณแถวๆนี้เนาะนะครับเป้าแรกระยะใกล้ๆนะครับประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป้าที่มันขึ้นไปถึงเคยขึ้นไปถึงตรงนี้เลยนะครับก็ประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถามว่าคุ้มเสี่ยงไหมก็เนี่ย อาร์ อาร์ อยู่ที่ประมาณเอ่อ สี่ต่อสามในไม่ใช่ขอไปเอ่อประมาณ สี่จุดสาม นะครับประมาณ สี่จุดสาม นะ risk reward ratio ตรงนี้นะครับมีโอกาสที่จะขาดทุนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสที่จะได้กำไร สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนเดิมเลยลงทุน หนึ่งพัน บาทนะครับมีโอกาสที่จะขาดทุน หนึ่งพัน บาทเอ้ยขอไปลงทุน หนึ่งหมื่น บาทมีโอกาสที่จะขาดทุน หนึ่งพัน บาทนะครับมีโอกาสที่จะได้กำไร สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทโดยประมาณนะครับถ้าผิดทางก็ต้องยอมเสียแต่ถ้าถูกทางเราได้กำไรนะครับมีแค่นี้นะครับมีแค่นี้นะแต่เป็นการเอ่อขาดทุนยังไงให้มันน้อยที่สุดก็แล้วกันนะครับขาดทุนยังไงให้มันน้อยที่สุดนะสำหรับ VeChain ตรงนี้นะครับถ้าเราย่อยมาดูนะครับ อ่าขอก่อนที่ไปย่อยเนี่ยมาดู indicator กันบ้างนะครับ indicator อย่าง อาร์ เอส ไอ เนี่ยตอนนี้เป็นไงครับเหมือนจะยก low ขึ้นไปเรื่อยๆนะเนี่ยยก low ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ย เอามาตั้งแต่ตรงเนี้ยเนี่ยถ้าสมมติเอามาตั้งแต่ตรงเนี้ยเหมือนจะยก low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหม นี่นะครับยก low ขึ้นไปเรื่อยๆยก low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเอาแค่ตรงนี้ก็ยกก็จะเห็นแล้วว่าว่ากราฟมันยก low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นะไม่ต้องมาตีถึงตรงนี้หรอกเนี่ย ถ้าตีตรงนี้ก็ยิ่งเห็นชัดเข้าไปอีกนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนของเอ่อ VeChain ตรงนี้ก็น่าสนใจอีกเช่นเดียวกันนะครับเราเลื่อนไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงกันบ้าง ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับกราฟหลายๆตัวนะก็เหมือนจะวิ่งแรงตรงนี้นะครับเหมือนจะเหมือนจะเด้งแรงตรงนี้นะครับตอนนี้ก็ถามว่าใน time frame เล็กๆเนี่ยนะครับถ้าเรามาดูนะ volume เนี่ยยังไม่ได้เยอะเลยการวิ่งรอบนี้อาจจะวิ่งเพื่อขึ้นไปหายใจหรือเปล่าเพราะว่าดูจาก volume เนี่ย volume แบบบางตามากเลยนะ volume บางตามากเลยขนาดผมเปิดใน time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วนะนะครับต้านแรกนะครับต้านแรกของ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะอยู่โซนบริเวณแถวๆนี้ครับ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สองสาม ดอลลาร์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองสาม ดอลลาร์นะครับถ้ามันขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับถ้ามันขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับผมตีให้เป็นโซนดีกว่า ผมตีให้เป็นโซนดีกว่าเนาะเอ่อโซนตรงนี้ นะครับใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับในขณะที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็จะมีโซนบริเวณแถวๆนี้แถวๆกล่องสีเขียวที่ผมได้ตีไว้ตรงนี้นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปชนตรงนี้แล้วย่อลงมานะเพราะฉะนั้นเอ่อเพื่อนๆที่จะพิจารณาเข้าซื้อเนี่ยรอให้มัน time frame เล็กๆมันย่อลงมาก่อนก็ได้ครับแล้วก็ค่อยพิจารณาเล่นกันอีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของเอ่อ VeChain นะครับ วี อี ที นั่นเอง เวท นะครับหรือจะเรียกว่า เวท ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าใครจะเรียกว่าอะไรนะครับอ่ะเหรียญต่อไปครับเหรียญที่สี่ครับตอนนี้เราพูดมา XRP นะครับ FTM VeChain แล้วก็ TRX เป็นเหรียญที่สี่ที่กำลังจะถูกพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้นะครับไปดูกันเลยครับ อ่าเปิดมาดูก็จะเห็นสามเหลี่ยมใหญ่ๆนะครับสำหรับ TRX นะครับสำหรับ TRX ก็จะเห็นสามเหลี่ยมใหญ่ๆตรงนี้ที่ผมได้ตีเอาไว้นะครับตรงนี้เราจะเรียกมันว่าเป็นการพักตัวอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมครับ นะเป็นการพักตัวอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมใหญ่ๆที่รอ ระเบิดพลังนั่นเองนะครับที่รอกำลังจะเบิดระเบิดพลังนั่นเองนะครับตอนนี้ถ้าเรามาดูนะครับในส่วนของปลายปลายนะครับในส่วนของปลายปลายของ TRX เนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่านับโซนบริเวณแถวๆนี้นะครับ สามารถพิจารณาซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าตรงนี้นะครับถ้ากราฟมันลงมาอีกเนี่ยถ้ากราฟมันลงมาถึงตรงนี้ตรงนี้ จะสวยมากในการพิจารณาเข้าซื้อเพราะว่า stop loss เราตรงไหนครับเราสามารถวาง stop loss ไว้ที่อะไรครับใต้เส้นสีขาวตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถพิจารณาวาง stop loss ใต้เส้นสีขาวตรงนี้ได้เลยนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าใครที่ ไม่อยากจะซื้อตรงนี้ก่อนเนี่ยไม่อยากจะซื้อราคาปัจจุบันก่อนซึ่งผมมองว่าเออรอให้มันลงไปถึงตรงนี้น่าจะได้ราคาที่สวยกว่านะครับถ้าสมมุติว่าราคามันไม่ลงมาถึงตรงนี้เราควรจะเล่นยังไงกับ TRX ได้บ้างนะครับเราควรจะเล่นยังไงกับ TRX ได้บ้างแน่นอนว่าผมมองว่ามีโอกาสที่มันจะ break out ตรงนี้ขึ้นไป นะครับมีโอกาสที่กราฟมันจะ break out ตรงนี้ขึ้นไปเมื่อไหร่ที่มัน break out ตรงนี้ไปได้ผมคิดว่า กราฟ TRX น่าจะติดไนโตรน่าจะติดเทอร์โบวิ่งได้อย่างสนุกสนานแน่ๆเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเอ่อกรอบสามเหลี่ยม consolidation ใหญ่มากๆเป็นการพักตัวสะสมพลังใหญ่มากๆนะครับใหญ่มากๆนะนะครับเพราะฉะนั้นก็เออถ้ามันลงมาไม่ถึงตามแนวรับของเราที่เราได้วางเอาไว้เนี่ยก็ค่อยพิจารณานะครับค่อยพิจารณาตอนที่มัน break out เพราะว่าตอนนี้กราฟมันเหมือนกำลังจะ สุด ก็เรียกว่าอะไรสุดปลายแล้วเหมือนกำลังจะสุดปลายแล้วนะครับนะไม่รู้ว่าจะไปสุดได้แค่ไหนนะครับก็รอพิจารณารอติดตามไอ้นี้จดโน้ตไว้เลยนะครับจดโน้ตไว้เลยว่า รอติดตามนะครับรอติดตามตอนต่อไปถ้าสมมุติว่าวันไหนที่มันเบรกเนี่ยนะครับถ้าวันไหนที่มันเบรกผมจะมาทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกหนึ่งรอบก็แล้วกันนะครับนะ ถ้าเราย่อยไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงกันบ้างอีกแล้วนะครับใน time frame หนึ่งชั่วโมง นะครับกราฟตอนนี้ขณะที่อัดคลิปอยู่กราฟก็มีการเด้งขึ้นไปอีกแล้วนะครับเด้งขึ้นไปอีกแล้วนะนะครับก็แนวต้านอยู่โซนบริเวณแถวๆนี้แหละเนี่ยแถวๆนี้นะครับโซนแถวๆประมาณราคาเออตีเป็นกล่องให้อีกเช่นเดิม อ่ะตีตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้เลย นี่ราคาประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์นะครับตรงนี้นะครับใน time frame เล็กๆมีโอกาสที่จะม้วนตัวกลับลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับยังไม่ได้เอ่อจะเป็นเทรนขาขึ้นแต่อย่างใดนะนะครับมีโอกาสที่กราฟจะม้วนตัวกลับลงมาข้างล่างอีกหนึ่งรอบนะครับเพราะฉะนั้นพอกราฟลงมาตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเราพิจารณาที่จะนะครับสามารถพิจารณาที่จะเข้าซื้อได้นะครับสามารถพิจารณาเข้าซื้อได้แต่ตอนนี้นะครับกราฟมันเหมือนอยู่กลางทางนะถ้าเราไปดูใน time frame ใหญ่ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้เนี่ยกราฟมันเหมือนอยู่กลางทางเพราะฉะนั้นนะครับมันจะกลายเป็นว่าเอ่อกลับตัวไม่ก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนะครับนะเออก็กลางทางก็ไม่ควรเล่นอ่ะนะครับไม่ควรเล่นก็รอให้มันเลือกทางก่อนดีกว่าแล้วก็ควรที่จะเล่นไม่แน่ว่ามันมีโอกาสที่จะหลุดตรงนี้ก็ได้เนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะเอ่อหลุดลงไปตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้เพื่อนๆรอดีกว่านะครับพิจารณาที่จะรอตรงนี้ดีกว่านะครับนะโอเคนะครับ เรามาดูเหรียญต่อไปกันบ้างนะครับ เอฟ นะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการเอ่อวิ่งขึ้นมาค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะครับก็วิ่งพุ่งสวนตลาดอยู่เช่นเดียวกันนะครับ เอฟ เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมมันถึงวิ่งแรงได้ขนาดนี้ทำไมมันถึงสวนตลาดได้ขนาดนี้เพราะว่า เอฟ ก่อนหน้านี้เขาได้มีการเอ่อเปิดแพลตฟอร์มนะฮะ เอ็น เอฟ ที Token Staking นะครับตรงนี้นะครับทำให้ เอฟ เนี่ยก็ได้มีการวิ่งขึ้นมาอยู่พอสมควรนะครับ เอฟ ตอนนี้นะครับลงมาไม่ถึงแนวรับเนาะเนี่ยลงมาถึงตรงนี้แนวรับนี้แล้วก็ลงมาไม่ถึงแนวรับข้างล่างนี้นะครับตอนนี้มันก็เริ่มเด้งขึ้นไปแล้วแต่ถ้าถามว่า เอฟ เนี่ยมีแนวต้านตรงไหนผมสามารถตีเส้น trend line เส้นกดตรงนี้มาให้ได้นะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับเราก็จะเห็นว่า เอฟ เนี่ยในโซนบริเวณแถวๆนี้เนี่ยมันกำลังจะเด้งขึ้นไปเนาะ นี่ มันกำลังจะเด้งขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นแนวต้านของ เอฟ เนี่ยแน่นอนว่าผมมองตรงไหนครับผมมองเส้นกดตรงนี้เลยนะครับผมมองเส้นกดตรงนี้เลยสำหรับใครที่มีของอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเอ่อพิจารณาเข้าซื้อได้เอ้ยขอไปสามารถที่จะพิจารณา take profit ได้นะครับนะสามารถที่จะพิจารณา take profit ได้ในบริเวณแถวๆนี้แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่ยังไม่มีของล่ะแล้วอยากจะเล่นจริงๆเนี่ยนะครับเล่นยังไงได้บ้างนะครับเล่นยังไงได้บ้างซึ่งตอนนี้ผมมองว่าเหมือนเดิมเลยมันอยู่กลางทางนะครับ เอฟ ตอนนี้มันอยู่กลางทางไม่ควรที่จะ ไม่ควรที่จะเข้าแต่อย่างใดนะครับไม่ควรที่จะเข้าแต่อย่างใดจากใน time frame ใหญ่เนาะใน time frame ใหญ่นะครับถ้าเราย่อยไปดูใน time frame เล็ก นะครับ ถ้าเราย่อยมาดูใน time frame เล็กตอนนี้เนี่ยเห็นไหมมันก็มีจังหวะให้เล่นอยู่เหมือนกันนี่โซนบริเวณแถวๆนี้เดี๋ยวผมลองตีให้ดูนะนี่โซนบริเวณแถวๆนี้เห็นไหมกราฟลงมา test นะครับกราฟลงมา test ไม่ผ่าไอ้ไม่ทะลุนะครับ นะแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ลงมา test ที่เดิมเลย ตอนนี้กราฟมันเหมือนจะนิ่งๆอยู่โซนบริเวณแถวๆนี้นะครับใน time frame เล็กๆ ใครที่เล่นจาก time frame เล็กๆเนี่ยสามารถพิจารณาเข้าซื้อในโซนบริเวณแถวๆนี้ได้นะครับแล้วก็วาง stop loss ตรงนี้ได้เลย เพราะว่าถ้ามีโอกาสที่มันหลุดตรงนี้เนี่ยนะมีโอกาสที่มันจะหลุดลงไปถึงเออราคาข้างล่างเลยก็ได้นะครับ มีโอกาสที่ลงไปถึงราคาข้างล่างนี้เลย ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเอ่อสำหรับ เอฟ เนี่ยนะครับใน time frame เล็กๆ มีโอกาสที่จะเล่นตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเล่นตรงนี้ได้นะครับ ใช้ตรงนี้เลยนะครับ ใช้ stop loss ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าภาพใหญ่เหมือนเดิมเหมือนที่ผมบอกว่าภาพใหญ่เนี่ยนะครับ มันอยู่กลางทางนะ มันไม่ควรที่จะเข้าซื้อนะ เพราะว่าเป้าภาพใหญ่มีแค่ตรงนี้ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าเรามาดูภาพเล็กนะ stop loss ตรงนี้นี่อยากจะเข้าซื้อภาพเล็กก็ stop loss ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าใครเทรดสั้นเทรดยาว หรือเออใคร เล่นรูปแบบไหนสามารถได้หมดเลยผมพยายามที่จะเอามาหลาย ๆ มุมมองให้เพื่อนๆได้ ได้มีการเลือกใช้กันว่าอยากจะเล่นยังไงนะครับ อยากจะเทรดแบบไหนบางคนเนี่ย ทำงานประจำไงนะครับบางคนทำงานประจำดูกราฟได้วันละหนึ่งครั้งเนี้ยนะครับเออก็มาดูภาพเล็กมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะนะครับอาจจะต้องไปเทรดภาพใหญ่แทนนะครับก็แล้วแต่จะเลือกนะครับนะโอเคนะครับ ไปดู สามสิบ สิบห้า นาทีหน่อยสิ อืมสิบห้า นาทีตอนนี้ก็เออ Sto ก็ overbought ไปแล้วนะครับ มีโอกาสที่มันจะย่อลงมานะครับ มีโอกาสที่ย่อลงมานะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สรุปท้ายที่สุดแล้วนะครับ วันนี้ ห้า ตัวที่ผมพูดถึงนั้นนะก็คือ XRP FTM แล้วก็ VeChain TRX แล้วก็ เอ เอฟ เนี่ย ห้า ตัวตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้มาแนะนำให้เพื่อนๆซื้อขายตามผมแต่อย่างใด ตรงนี้เป็นแผนการลงทุนของผมเองนะครับที่เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆใช้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปวิดีโอต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี